สวัสดีค่ะ รุ่งนภา ท่านกเอี้ยงค่ะ
สวัสดีค่ะธิดาเอี่ยมสะอาดค่ะ
ทีมประสานสิทธิบรรเทาทุกข์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สังกัดสมาคมคนพิการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมกิจการของพี่ไตรรัตน์ขำดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญให้คนพิการแนะนำตัวนะคะ
ค่ะชื่อไตรรัตน์ขำดี ความพิการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้ออ่อนแรง โครงการอาชีพ เปิดร้าน เปิดร้านของชำ
บริษัทที่พี่เขาได้รับการสนับสนุนนะคะ บริษัท Google Ventilation Industry Asia จำกัดค่ะ พี่ไตรรัตน์ลองเล่ามาสิคะว่าผลการดำเนินงานรอบแรกที่พี่ได้เงินนะพี่เอาไปทำอะไรบ้างคะ
ปรับปรุงร้านค่ะทำประตูข้างกับประตูหน้าแล้วก็เทพื้น แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกถังน้ำแล้วก็ถังน้ำเอ่อถังแช่น้ำแข็ง แล้วก็ ชั้น ชั้นแล้วก็ที่เหลือก็ซื้อขนม แห้งมาขาย กับน้ำอัดลมนิดหน่อยค่ะ
แล้วที่ได้รับเงินงวดสองเรียบร้อยแล้ว ผลการดำเนินงานของร้านพี่เป็นยังไงบ้างคะ
วันแรกก็ขายได้สามร้อย แล้วก็สี่ร้อยห้าร้อย ก็เอาไปหมุนซื้อตรงนู้นหน่อยอันไหนขาดแล้วก็ซื้อมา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 ต่อเอ่อ ยอด
แล้วมีลูกค้าเข้าร้านเยอะไหมคะพี่
มีบางวันก็เข้าหลายคนบางวันก็เขาก็สั่งแบบอาหารมั่งข้าวกล่องมั่งนิดๆหน่อยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขายทำได้ก็ขายไป
แล้วส่วนมากกับของที่พี่ขายได้ส่วนมากจะเป็นอะไร
เป็นพวกน้ำพวกอารมณ์มากแล้วก็ข้าวกันนานๆที
แล้วพวกขนมขนมนี่ขายดีไหมคะ
ขายได้ขายดีค่ะเด็กๆก็ตอนเย็นๆเด็กๆมาปุ๊บก็จะวิ่งกันมาซื้อ
อ๋อต้องเพราะว่าทำเลพี่ที่เห็นคือว่าอยู่หลังโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีลูกค้าส่วนมากจะเป็น ประเภทไหนคะลูกค้าที่เข้าร้านพี่อะค่ะ
มีประเภทอ่าประเภท ของเด็กแล้วก็คนโตผู้ปกครองอะไรเงี้ยเขามาปุ๊บเขาก็จะซื้อพวก น้ำปลามั่ง เออ ซอสอะไรเงี้ยเราไปทำอาหารที่บ้าน ค่ะแล้วก็
แล้วฝากให้พี่เล่าเรื่องนี้แล้วสมมติพี่ขายได้พี่มีการจัดเก็บเงินยังไงบ้างคะ
ก็ขายได้วันวันนี้สามร้อยเก็บสองร้อยใช้หนึ่งร้อย ค่ะถ้าเกิดขายได้สี่ร้อยเราก็เก็บไว้สองร้อยเราใช้สองร้อย คือเหมือนว่าเราไปหมุน ถ้าจะขายห้าร้อยเราก็เก็บสามหรือว่าสองเงี้ยค่ะ
เงินที่เก็บนี่คือเอาไว้
เอาไว้มาหมุนใช่ค่ะเอามา
ทำทุนใช่ไหมคะอ๋อ
คือเก็บเอาเงินเก็บเนี่ยเอามาหมุนซื้อของต่ออันไหนสมมติอันไหนหมดปุ๊บเราก็ไปซื้ออันนั้นมาเสริมเสริม
โอ้อย่างนี้ดีมากค่ะเพราะว่าพี่มีการรู้วิธีการจัดเก็บใช้เงินด้วยเพราะว่าที่จะทำหมุนเป็นการซื้อของครั้งต่อไปนะทำให้อาชีพที่ยั่งยืนอย่างนี้นะคะดีมากเลยค่ะอย่างนี้นะคะมีการจัดทำบัญชีด้วยไหมคะ
ก็ ยังยังไม่ได้ทำ
หมายถึงว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแต่ละเดือน
ทำค่ะทำค่ะทำแต่ละเดือนทำ
อ่ะ โอเคดีมากเลยนะคะ ให้พี่เล่าเลยค่ะว่าจากการที่พี่มีอาชีพมีรายได้แล้วเนี่ยคะส่งผลดียังไงกับครอบครัวของพี่และตัวเองพี่เองบ้างคะ
ก็ ตอนที่ ดีกว่าเก่าเยอะเพราะว่าเราจะมี มีรายได้ขึ้นมาเราก็ยังมีเวลาอ่าได้หมุนว่าเราตรงโน้นอันนี้อะไรเงี้ยเราเมื่อก่อนเนี้ยไม่มีรายได้เลยเราทำเราเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็น่าคิดว่าเออเราจะทำอะไรกินเพื่อวันวันงานการก็ไม่มีทำเราก็อยากจะช่วย ครอบครัว พอพอมาได้ตรงเนี้ยคือเราปลื้มใจมากว่า เรามีเราสามารถทำได้ เราเดินไม่ได้เนี่ยเราสามารถเออเราจะมี อ่า มีเงินเข้ามาเราค้าขายได้อะไรเงี้ย แต่เมื่อก่อนดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ ก็ทุกวันนี้ก็คือว่าภูมิใจอ่ะ ภูมิใจว่าโอ้เรายังเราพิการแท้ๆเนี่ยเรายังสามารถว่าเรายังหยิบของขายได้อะไรได้เงี้ยคือช่วยในครอบครัวเมื่อก่อนนี้ไม่มีอะไรได้แล้วก็ ไม่ทำอะไรไม่ได้ก็เครียด
ค่ะ ดี สุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่แต่ละนะคะขอบคุณบริษัท Google Ventilation Industry Asia จำกัดนะคะที่ให้การสนับสนุนโครงการอาชีพค่ะ ค่ะพี่ค่ะพี่อยากขอบคุณหลายบริษัทนะคะ
ขอบคุณ บริษัทคูเกอร์นะคะที่ให้โครงการสนับสนุน ให้กับคนพิการนะคะที่มีโครงการที่มีค้าขายได้ค่ะ มีอาชีพ ขอ ขอขอขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ